ก็สวัสดีฮะ อันนี้ผม ว่าจะก็กึ่งกึ่งส่งงานนะ บังเอิญว่ามีลูกค้าส่งกล่องสเต็ปสาม มาให้ซ่อมฮะ ก็อันนี้ถือว่าเป็นการส่งงานนะฮะ อันนี้ ก็จะประมาณนี้ ผมพยายามทำทำโต๊ะให้สะอาดที่สุดเพื่อที่จะ ให้เข้าใจฮะ ก็โอเค ผมเปิดสวิตช์ อันนี้ก็คือ เขียวแล้วนะฮะ ก็คือฟื้นแล้ว กล่องจะเป็นกล่อง อ่า เวฟร้อยยี่สิบห้าไฟเลี้ยวบังลมฮะ สเต็ปสาม ก็ติดโค้ดเยอะแยะนะฮะ ตามภาษา สิ่งที่ ผมอยากจะไอเนี้ยฮะ อ่าแฟลชเขามันไม่โชว์ สิ่งที่ผม อยากจะ มาแนะนำ วันนี้ก็คือมีหลายๆท่านถามมา อันนี้ผมปิดไว้ก่อนนะ ก็อันนี้คือของลูกค้า หลายๆท่านชอบถามมาว่า ทำไมมันแฟลชไม่ได้ แล้วทำไมบางกล่องมันแฟลชได้ อืม ความแตกต่างของกล่องที่แฟลชได้กับแฟลชไม่ได้ มันต่างกันยังไง ก็เดี๋ยวไอเนี่ยฮะ ผมจะให้ดู อันนี้ผมผ่าเลยแล้วนะ ใบนี้คือใบที่แฟลชได้ฮะ เดี๋ยวนะฮะ ใบนี้คือใบที่แฟลชได้ จะสังเกตว่าลักษณะ layout การวางชิปวางอะไรจะเหมือนกันหมดเลยฮะ ทั้งหมดเลยนะ เบอร์ทุกเบอร์เหมือนกันหมด เอ่อผมพยายามให้ดูว่าเบอร์ตัวนี้ไม่เห็นหรอกฮะ มันตัวเล็กมาก แล้วก็เบอร์นี้จะเป็นเบอร์เดียวกันฮะ แล้วส่วนมีอย่างหนึ่งที่แตกต่าง จะเป็นชิปตัวนี้ฮะ ตัวนี้ จะคนละเบอร์กับ ตัวนี้ฮะ ทั้งๆที่การวาง layout เหมือนกันหมดเลยนะ ทุกอย่างเหมือนกันหมด แต่ชิปตัวนี้ จะเป็นอีกเบอร์หนึ่งฮะ จะ เอ่อ มันมันไม่สามารถถ่ายให้เห็นให้เห็นเบอร์ได้ เนี่ยฮะคนละเบอร์ ถ้าเป็นเบอร์นี้มันจะสามารถแฟลชได้ฮะ อ่า เอ่อเราไม่สามารถที่จะ ผ่ากล่องดูได้ขนาดนั้น เราจะสังเกตจากภายนอกได้ไหม พอได้ฮะ แต่ไม่ได้ยืนยันการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นว่า บาร์โค้ดมันจะไม่เหมือนกันฮะ บาร์โค้ดตรงนี้นะ มันจะไม่เหมือน ทั้งๆที่รหัสกล่องเหมือนกันเลยนะ อันนี้ร่องรอยของการผ่าผมนะ แล้วก็ทากาวไว้นิดหน่อย แล้วมันจะมีอีกอย่างหนึ่ง ที่ ที่ไม่เหมือน ถ้ากล่องที่แฟลชได้ ให้สังเกตเลขสามฮะ เลขสามจะเป็นเลขสามหัวกลับ เลข เอ่อผม มันจะมี จี เอฟ สามสิบ นะฮะ เป็นเลขสามหัวตัด แต่ถ้ากล่องที่มันเป็นหัวหัวอย่างเงี้ย มันส่วนใหญ่แล้วมันจะแฟดไม่ได้ฮะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะแฟดได้ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ข้อมูลที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ก็ยังเป็น ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ยังต้องสุ่มอยู่ดี ใบไหนที่แฟดได้ผมยืนยันได้เลยว่าแฟดไปเถอะ มันไม่แท็บหรอก แฟดไปเลย แท็บ แท็บมันก็ แท็บมันก็กู้ได้ฮะ แท็บมันก็ผูกได้ อย่างใบนี้ก็แฟด แฟดพลาดมาฮะ ก็หลับ หลับก็กู้ได้ฮะ แต่ใบไหนที่แฟดไม่ได้อย่างเงี้ย เอ่อ ให้ตายมันก็แฟดไม่ได้ฮะ เออ จริงๆมันก็อาจจะแฟดได้อยู่แหละ แต่ผมฝีมือไม่ถึงฮะ ก็ประมาณนั้น กองของเวฟร้อยยี่สิบห้ารหัสนี้สามารถยัดใส่ยัดไฟล์ของ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว เค พี พี ที ศูนย์สาม ได้นะฮะ ยัดผ่านเหมือนกัน ไม่ ไม่หลับฮะ ตัวเก็บเงินกู้ฮะ มันเป็น มันเป็นกล่องเดียวกันเลยฮะ กล่อง กล่อง ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ประมาณนั้นฮะ ก็อันนี้ส่งงาน ให้ลูกค้า ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งกลับให้ครับ เจ้าฟื้นแล้วฮะ